โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่ตรวจคัดกรองโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง ให้กับประชาชนในชุมชนบ้านแหลมตุ๊กแกหมู่ที่ สี่ ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต นำโดยแผนกเวชกรรมสังคม ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ในพื้นที่ตำบลรัษฎา ลงพื้นที่ตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง ให้แก่ประชาชนที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ณ ชุมชนบ้านแหลมตุ๊กแกหมู่ที่ สี่ ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยมีการให้บริการตรวจวัดความดัน ตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด การวัดเส้นรอบเอว และให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ เพื่อค้นหากลุ่มเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคอ้วน พร้อมทั้งแนะนำวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง แผนกเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต เปิดเผยว่า ในช่วงระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ประชาชนต่างวิตกกังวล ในเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า จนลืมใส่ใจเรื่องของสุขภาพ และโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี ที่สามารถก่อตัวขึ้นได้ หากไม่ดูแลสุขภาพ หรือเป็นแล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง แม้โรค เอ็น ซี ดี จะไม่ใช่โรคติดต่อ แต่จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกพบว่า ตลอดช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย โดยมีคนไทยซึ่งป่วยด้วยโรค เอ็น ซี ดี ถึง สิบสี่ ล้านคน เสียชีวิตกว่า สามแสน คนต่อปี และคาดว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี ซึ่งส่วนใหญ่จะเสียชีวิตก่อนอายุ หกสิบ ปี ส่วนสาเหตุหลักสำคัญของกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี คือ พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารรสจัด เช่น หวานจัด เค็มจัด อาหารที่มีไขมันสูง อาหารปิ้งย่าง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย การนอนดึก การมีความเครียดสูง การรับประทานยาโดยไม่ปรึกษาแพทย์ ซึ่งคนที่มีพฤติกรรมการดำเนินชีวิตดังกล่าว จึงมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค เอ็น ซี ดี ได้มากกว่าคนอื่นๆ ดังนั้น โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงมอบหมายให้แผนกเวชกรรมสังคม ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมตำบลรัษฎา ดำเนินการค้นหาคัดกรอง ผู้ป่วยเบาหวานและความดันในพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบ ให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ต ได้หันมาใส่ใจสุขภาพเพิ่มมากขึ้น เพราะโรคเบาหวานและความดันถือว่าเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตคนไทยและคนทั่วโลก